สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว UK วันนี้ มาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า ดิฉันเห็นด้วยนะคะกับคอมเมนต์นี้ก็คือ ดิฉันคุยในคลิปเรื่องที่ว่า มีลูกติดสองคนแล้ว ฝรั่งมาแต่งงานด้วยแล้วลูกไม่ทำมาหากินอะไรนะคะ เธอก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า มีผู้หญิงไทยหลายต่อหลายคนมากที่คิดว่าฝรั่งผิวขาวจะรวย และถ้าได้แต่งงานแล้วจะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสาร ที่จะชุบมือเปิบได้สร้างสวรรค์วิมานในอากาศเหมือนละครน้ำเน่าที่เขาดูกัน แต่ในชีวิตจริง ไม่ใช่ฝัน ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ต้องทำงานหาเงินเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น ไม่ใช่แต่งกับฝรั่งแล้วจะให้เขาไปดูแล ให้เขาเอาเงินมาใช้ทั้งโคตรอย่างสบายนะคะ โดยเฉพาะหญิงลูกติดถ้า ลูกยังเล็กอยู่ก็ไม่ว่าแต่ถ้าโตแล้วควรกระตือรือร้นกันบ้างนะคะ ไม่ใช่หวังจะเอาแต่ญาติพี่น้องของตน จะรอคอยให้แต่สามีฝรั่ง จ่ายให้อย่างเดียวนะคะ มันไม่ใช่หน้าที่เขา แล้วก็ไม่ใช่ประเพณี และแบบอย่างที่ดีที่ คนไทยจะต้องไปเกาะกินเขาทั้งโคตรนะคะ เธอบอกว่ามีหลายหลายครั้งที่ได้ยินต่างชาติเขาพูดถึง ผู้หญิงไทยในทางที่ไม่ดีแบบดูถูกผู้หญิงไทยค่ะในลักษณะนี้ แต่เขาหารู้ไหมว่ามันเป็นการด้อยการ ทางการสื่อสารของแต่ละคนของแต่ละท้องถิ่นที่เติบโตมา ยังอยากจะเตือนหญิงไทยให้รอบคอบในการกระทำอย่าเห็นแก่ตัวเอาใจตนเองเท่านั้น แล้วจะเสียใจในภายหลังนะคะ เรื่อง ของแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าพอเป็นเมียฝรั่งแล้วทุกคน จะต้องมาร่วมชะตากรรมพฤติกรรมเกาะแดกกันทั้งโคตรนะคะ บางครอบครัวเขาไม่ยุ่งด้วยเลยนะคะเขาขออย่างเดียวว่าขอให้ ดูแลลูกเขาอย่างดี ลูกหลานเขาอย่างดี ขอให้มีความสุขแค่นั้นเอง คือไม่ต้องส่งเงินให้เขาก็ได้ เพราะเขามีลูกคนอื่นที่จะคอยเลี้ยงดูเขานะคะ แต่ว่าในบางครอบครัว คิดแต่ว่า แต่งงานกับฝรั่งคือฝรั่งมันต้องมีเงิน เพราะว่า อ่ะลองแลกดูนะคะ แตกต่างเงินยุโรปเงินอะไรอย่างเงี้ย30เงินไทย38 บาท เงินเขาแค่บาทเดียวอะไรประมาณนี้ก็จะแบบนี้แล้วพอแลกออกมามันก็จะเยอะมากมันเขาจะคิดว่ากลายเป็นเยอะมากแล้วหลายๆ คนที่ชอบขายฝันว่าเอ้ยมาอยู่ต่างประเทศทำงานเงินเดือนเป็น200,000 300,000เงินเดือนเป็นล้าน ยิ่งทำงานดีๆกับอีแค่ล้างถ้วยล้างชาม ถูส้วมเช็ดส้วม ล้างทำความสะอาดล้างจาน ทำความสะอาดถนนเงินเดือนก็เป็นแสนบางคนก็พูดอย่างนั้นคือมันก็เวอร์ไปอะนะคะคือมันก็ไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านหรอก แต่ถ้ามารวมกันหลายๆเดือนมันอาจจะถึงคือหลายๆคนก็จะเชื่อแล้วก็จะฝังหัวอย่างนี้เฮ้ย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 มันจริงเว้ยโอ้ยไปทำงานเมืองนอกฝรั่งจะต้องมีเงินเยอะแน่นอนขนาดคนไทยไปเป็นกุลีไปเป็นจับกังไปเป็นกรรมกรยังได้เงินเป็นแสน ทำไมฝรั่งมันเป็นเจ้าของประเทศแท้ๆทำไมมันถึงจะไม่มีเงินส่วนมากคนจะคิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หลายๆคนที่เขาเห็น ผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งเวลามาบ้านโอ้ยใช้จ่ายซื้อนู่นซื้อนี่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงญาติพี่น้องติโกโหติกาเหมือนสำล้อถูกหวยมาบึ้มกินไม่ได้ว่าจ่ายอยากกินอะไรจ่ายซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาลุงอุยลุงตุงนั่ง คือบางคนเขาทำอย่างนั้นจริงเพราะอะไรเพราะว่า นานๆทีเขาจะได้กลับบ้านนะคะแล้วก็เขาทำงานหนักมาทั้งปีทั้งชาติเวลาเขาจะมาพักผ่อนในเมืองไทยอะตีสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้แม่งให้เต็มที่หน่อยทำงานหนักมาทั้งปีแล้วอะไรประมาณนี้ทำงานหนักจริงๆทำงานหนัก อยู่เมืองนอกเนี่ยกว่าจะได้เงินเขาสัก สตางค์แดงหนึ่งเนี่ยมันมีค่ามาก เวลาพักผ่อนเขาก็จะพักผ่อนแบบเต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามองแค่เปลือกนะคะต้องดูลึกๆดูหลายๆอย่างแล้วก็ ดูด้วยว่าลูกเขยตัวเองกับลูกสาวตัวเองฐานะอย่างไรนะคะ อย่ากดดันลูกเต้าให้มันมาก อย่าเอาครอบครัวของลูกไปเปรียบเทียบกับอีกครอบครัวหนึ่งเพราะว่า มันไม่เหมือนกันก็เหมือนเศรษฐี ฝรั่งเศรษฐีไทยกับคนจนของไทยการใช้ชีวิตมันก็ต่างกันเงินเดือนฐานเงินเดือนมันก็ต่างกันนะคะ เหมือนอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมองว่าคนไทย มีกระตังใช่ไหม ก็จะเหมือนกัน บ้านเราก็จะมองต่างชาติว่ามีกระตังเหมือนกันเพราะฉะนั้น อยู่แบบ คือเราเคยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นคือถ้าลูกเต้าเต็มใจส่งให้หรืออะไรก็อย่าไปกดดันเขาแล้วก็อีญาติพี่น้องเนี่ยละตัวดีพอคนในครอบครัวแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บ ก็จะไม่ทำมาหาแดกแล้วก็จะผลักภาระให้แต่เฉพาะคนที่แต่งงานกับฝรั่งเท่านั้นนะคะผลักภาระอย่างเดียวอุ้ยกูไม่จ่ายเว้ยมึงได้ผัวฝรั่งแล้วมึงรวยแล้วกูไม่จำเป็นต้องจ่ายมึงที่จะต้องเลี้ยงกูอะไรประมาณเนี้ย ผลักภาระทุกอย่างซึ่งมันไม่ใช่อีเพื่อนนี่แหละตัวดีเหมือนกันเวลากลับเมืองไทยนะคะ เขาจะบอกว่า เอ้ยเมียฝรั่งเลี้ยงเว้ยเมียฝรั่งเลี้ยง นานๆมาทีมาลุมกินเมียฝรั่งให้มันจ่ายอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง คุณไม่อายเหรอ ใช่ไหม เห็นหลายคนที่เป็นแบบนี้อย่าคิดว่ามันไม่มีในโลกนี้ มันมี นะคะ แล้วอะไรอีกอะ คือในโดยรวมของ คอมเมนต์นี้ก็คือ ก็โอเค มันก็โอเค มันก็มีส่วนจริงอะนะ คือ มันก็ เป็นตามจริงอย่างที่เขาว่า คือถ้าคุณไม่โลกสวยไม่ วิ่งเล่นทุ่งลาเวนเดอร์จนชินจนเกินไป คุณก็จะไม่อคติกับคอมเมนต์นี้นะคะอ่ะวันนี้พูดแค่นี้ละ <laughs> เหมือนกับชีวิตจริงกูเลยเว้ย <laughs> แหมใส่อารมณ์จังอะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ